five Minute Podcast brought to you by
Shutterstock ปฏิวัติวิธีการสร้างสรรค์แคมเปญขับเคลื่อนด้วยพลัง เอ ไอ แม่นยำ ครบครัน เปลี่ยนไอเดียเป็นความสำเร็จได้วันนี้ที่ Number ยี่สิบสี่ ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five minutes podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะสำหรับใน episode นี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจาก Papermate ครับ วันนี้ผมอยากจะชวนทุกคนเนี่ยย้อนไปตอนที่เรียนอยู่ประถมหรือมัธยมก็ได้นะฮะ ว่าจำได้ไหมว่าปัจจัยอะไรที่ทำให้เราเนี่ยไม่อยากไปโรงเรียนมากที่สุดนะครับทำการบ้านไม่ทัน ไม่อยากเรียนวิชาที่ไม่ชอบ อะไรต่างๆนานาเหล่านี้ก็อาจจะมีส่วนนิดหน่อยนะฮะแต่ผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเรื่องที่ทำให้เราไม่อยากไปโรงเรียนสุดๆเลยก็คือเรื่องของการทะเลาะกับเพื่อนนะครับทะเลาะกับเพื่อนสนิทเพื่อนไม่คุยด้วยหรือแม้แต่กระทั่งการโดนบูลลี่หรือว่าเพื่อนไม่คบอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะมันกระทบกับจิตใจมากๆเลยนะฮะกระทบกับความรู้สึกมากๆเลย งานวิจัยเนี่ยพบว่าการไม่มีเพื่อนเนี่ยส่งผลต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ของเด็กอย่างมากนะครับ ในทางกลับกันเนี่ยนะครับการมีเพื่อนมีความสำคัญมากกว่าที่เราคิด มันไม่ใช่แค่การมีคนเล่นด้วยเฉยๆนะครับมันเป็นเรื่องอื่นที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นนะฮะงานวิจัยจาก University of Florida พบว่ามิตรภาพเนี่ยนะครับทำให้เด็กมีพัฒนาการที่ดีทั้งในแง่ของด้านอารมณ์แล้วก็ด้านศีลธรรมนะครับ แล้วอีกเรื่องนึงเนี่ยเด็กได้พัฒนาทักษะสำคัญอย่างเช่นการสื่อสารการร่วมมือนะครับ การต่อรองและการแก้ปัญหาซึ่งทักษะเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้นฐานของทักษะสำคัญในการใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะครับเราลองนึกภาพถึงเด็กที่ เป็นกลุ่มแล้วก็เล่นเกมเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะฮะซึ่งเด็กๆเขาก็จะมีเกมเล่นอะไรของเขากันอยู่เนี่ยนะฮะ มันต้องมีการช่วยกันตั้งกฎนะฮะการสื่อสารการอธิบายการร่วมมือกันเป็นทีมร่วมกันแก้ปัญหาการเคารพกฎนะครับการอยู่ร่วมกันนะเรียกว่าทุกทักษะสำคัญเลยนะฮะ อีกอันนึงเนี่ยนะครับการมีเพื่อนเนี่ยส่งผลให้เด็กเนี่ยมีผลการเรียนที่ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเด็กเนี่ยจะมีทัศนคติที่ดีต่อโรงเรียนแล้วก็การเรียนรู้นะครับโดยสรุปเนี่ยนะครับเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญต่อชีวิตการเรียนมาก ผมคิดว่าเกือบทุกคนคงเข้าใจของเหตุผลของมันได้ไม่ยากนะฮะมันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วพวกเราเองก็ผ่านช่วงเวลานั้นกันมาทั้งสิ้นนะครับแล้วในชีวิตการทำงานล่ะนะฮะหลายคนคงคิดว่ามันคงต่างกันมากใช่ไหมเรามาทำงานเนี่ยเราไม่ได้มาทำงานไม่ได้มาเล่นเนาะเรามาทำงานเนี่ยเรามาทำงานนะครับเอ่อมีตรงพงมิตรภาพแล้วก็คงไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นใช่หรือไม่นะครับ จริงๆเราต้องบอกว่ามันแทบไม่ต่างกันในโรงเรียนเลยครับเพราะว่ามิตรภาพในที่ทำงานเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยที่ส่งผลต่อความสุขของพนักงานอย่างมากเลยนะฮะแล้วส่งผลต่องานด้วยเดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังการสำรวจของ LinkedIn เนี่ยนะครับได้ สำรวจคนหลากหลายอาชีพนะครับเกี่ยวกับความสุขในที่ทำงานพบว่า สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเห็นด้วยว่าการมีเพื่อนหรือมิตรภาพที่ดีในที่ทำงานเนี่ยนะครับทำให้การทำงานมีความสุขมากขึ้นแล้วคนที่ถูกถามเนี่ยก็บอกว่าเขาพึงพอใจกับชีวิตการทำงานมากขึ้นด้วยนะครับอีกงานวิจัยหนึ่งมาจาก Oxford University นะครับ Business School นะครับของ Oxford University เนี่ยพบว่าพนักงานที่มีความสุขเนี่ยมีแนวโน้มจะทำงานได้สำเร็จรวดเร็วและมีประสิทธิภาพหรือพูดง่ายๆก็คือว่า productive มากกว่าถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีการศึกษาพบว่ามิตรภาพในที่ทำงานเนี่ยดีต่อทั้งองค์กรแล้วก็ทั้งกับตัวพนักงานเองนะครับเพราะมันจะทำให้เกิดการสื่อสารกันมากขึ้นเคารพซึ่งกันและกันมากขึ้นรู้สึกปลอดภัยเชื่อใจกันมากขึ้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนำพาไปสู่สิ่งที่เรียกว่า psychological safety หรือว่าความปลอดภัยเชิงจิตวิทยาในที่ทำงานซึ่งถ้าที่ไหนมี psychological safety เยอะๆนะครับการทำงานก็จะเรียกว่า มีความเปิดกว้างแล้วก็คนกล้าพูดอะไรกันนะครับ มีข้อดีหลายอย่างนะของ psychological safety เช่นการร่วมมือกันของพนักงานเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ work culture จะมีความ inclusive รวบหมายถึงว่าไม่ทิ้งใครไว้เบื้องหลังมากขึ้นพนักงานมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น turnover rate ลดลงและอีกหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็การทำงานร่วมมือกันเนี่ยแหละหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆออกมาได้นะฮะจะเห็นว่าเพื่อนร่วมงานมีประโยชน์มากมายแต่ว่าน่าเศร้าที่หลายคนไม่ได้มองเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนจริงๆสักเท่าไหร่นะครับไม่ได้ไปสุงสิงเพราะว่าเจอกันแค่ตอนทำงานแล้วก็กลับบ้านนะฮะ แต่ถ้าเราคิดกันดีๆเราจะพบว่าหนึ่งในสามของเวลาในแต่ละสัปดาห์เนี่ยเราใช้ไปกับการทำงานดังนั้นผมคิดว่ามิตรภาพกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำให้เราอาจจะทรมานกับการทำงานบางวันน้อยลงนะฮะหรือว่าวันจันทร์อาจจะน่าเบื่อน้อยลงถ้าเกิดว่าเรามีความสุขกับที่ทำงานมากขึ้นแถมยังทำให้เราทำงานได้รวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย แล้วก็ตามในในยุคของ Hybrid Work เนี่ยนะครับ ก็ต้องเพิ่มความพยายามในการติดต่อกันสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะว่า เเราอาจจะไม่ได้เจอหน้าเจอตากันต้องทำงานกันอยู่ที่บ้านบ้างเนี่ยนะฮะใครสนใจเรื่องนี้เพิ่มเติมเนี่ยติดตามได้ในหนังสือเล่มที่ชื่อว่า How to be Happy at Work นะครับ The Power of Purpose Hope and Friendship นะฮะของ Annie McKay ซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงความสุขในที่ทำงานนี่แหละนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มาจากเงินเดือนเยอะๆนะครับหรือว่าชื่อเสียงทางสังคมนะครับแต่เพียงอย่างเดียวแต่มันมาจากเป้าหมายความหวังแล้วก็มิตรภาพนะครับก็คือ purpose hope friendship นี่แหละนะครับนอกเหนือจาก สิ่งที่เราเรียกว่า classmate และ workmate ทำให้ชีวิตการเรียนและการทำงานของเรามีความสุขมากขึ้นเนี่ยนะครับ เราก็ยังมี Papermate นะฮะสปอนเซอร์ของเราในวันนี้ที่เป็นอุปกรณ์เครื่องเขียนดีๆนะฮะที่สำคัญกับเราเหมือนกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องเขียนคุณภาพดีก็จะทำให้เราทำงานได้อย่างราบรื่นมีประสิทธิภาพแล้วก็หลายคนเช่นผมเป็นคนชอบเครื่องเขียนเนี่ยผมก็จะรู้สึกว่าแม่มันทำแล้วมันมีความสุขมากขึ้นด้วยนะครับลองจินตนาการดูนะถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่ประชุมแล้วก็กำลังจะจดเรื่องสำคัญสำคัญเอาปากกาเขียนไม่ติดนะฮะที่ลบคำผิดก็แห้งช้าแบบนี้น่าหงุดหงิดใช่ไหมแต่ถ้าเป็นเครื่องเขียนของ Papermate เนี่ยเราไว้ใจเรื่องคุณภาพได้เลยว่าไม่มีสะดุดนะครับแล้วก็จะพบว่าการมีอุปกรณ์ที่ดีเครื่องเขียนที่ดีเนี่ยในการใช้ชีวิตในการทำงานของเราเนี่ยในการเรียนด้วยเนี่ยนะครับไม่ต่างจากการมีเพื่อนที่ดีในการร่วมทางกับเราเลยนะครับ สำหรับวันนี้ five minutes ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
five Minute Podcast Presented by
Number twenty-four ตัวแทน Shutterstock ในประเทศไทยแต่เพียงผู้เดียว ให้ทุกการใช้งานลิขสิทธิ์เป็นเรื่องง่าย สร้างสรรค์ด้วยความมั่นใจ It's not stock, it's Shutterstock.